สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เจอกับไนท์ก็มีเรื่องมาเม้าท์มอยกันอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ เรื่องชาวบ้านเรื่องผัวผัวเมียเมียค่ะ เรื่องของสายฝออีกตามเคยนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ ก็เนาะเออนะก็ไม่รู้จะอืมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็คอนเทนต์ที่อยู่ใกล้ๆตัวแล้วกันนะ ไปสุงสิงอยู่ในหลายๆเพจนะ ก็เลยก็ขออนุญาตแล้วกันนะขออนุญาตนะ เพราะว่าตามเจ้าของโพสต์คือเจ้าของโพสต์ก็แบบว่าก็คือไม่ได้ระบุตัวตนนะ ก็คือแบบว่าคือนายก็ขออนุญาตนะขออนุญาตเล่าต่อแล้วกันนะคะ ก็คือเรื่องของผัวผัวเมียเมียนะ แต่เรื่องนี้ก็คือแบบว่า เขาเรียกอะไรล่ะ อ่าความคิดแปลกแปลกแปลกไหมบางทีความคิดแปลกๆของฝรั่งนะความคิดแปลกๆของฝรั่งแต่บางทีเขาก็สำหรับฝรั่งเองเขาอาจจะไม่แปลกก็ได้เนาะเออเดี๋ยวเรามามองมานะคือไปดูกันเลยนะคะแล้วก็เรื่องมีอยู่ว่าพฤติกรรมและความคิดแปลกๆของฝรั่งที่ทำให้อ่าตัวของผู้โพสต์เนี่ยอึ้งนะครับเพื่อนขาเนาะก็คือผู้โพสต์เนี่ยคือ คือได้อยู่กินนะก็ได้อยู่กิน เรากับแฟนนะเขียนว่าเรากับแฟนอยู่ด้วยกันมาหกปีนะหกปีแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะไม่ได้จดทะเบียนอ่าไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนนะก็คือเหมือนกับอ่าอยู่ด้วยกันคู่รักแบบปกติทั่วไปนะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็คือแฟนนะแฟนก็คือพูดขึ้นว่า อ่าเธอน่ะสามารถไปมีอะไรกับคนอื่นได้นะผมไม่ว่า อ่าแค่ป้องกันให้ดีและให้บอกผมทุกครั้งอืมและส่วนตัวผมเนี่ยก็สามารถไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นได้เช่นกันแต่เราเนี่ย ไม่ได้ทะเลาะกันนะเรายังรักกันเหมือนเดิม ใช้ชีวิต ครอบครัวเหมือนเดิมมีความสุขเหมือนเดิมอ่ะ ผู้โพสต์ก็คือแบบว่าพอได้ยินแบบนี้ก็คือแบบว่ามึนนะเป็นมึนมึนงงเงียบไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเออบางทีมันก็อึ้งอึ้งนะอาการอึ้งแล้วกันนะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับเพื่อนๆค่ะเนาะส่วนตัวนายอีกแล้ว <laughs> ส่วนตัวนายส่วนตัวนายไม่มีดราม่าส่วนตัวนายก็คือคิดว่า แปลกไหมมันก็แปลกเลยนะเออนะพูดง่ายนะบางทีมันก็แปลกนะเพราะบางทีผัวเมียนะคือถึงจะไม่จดทะเบียนสมรสคือเป็นผัวเมียนะเป็นผัวเมียเป็นผัวเมียคือมีลูกด้วยกันนะ อ่าบางทีมันก็แปลกที่จะมาขอแบบว่าไปมีเอ่อแต่ก็คือ มันก็แปลกอะไรที่จะให้เราไปมีอะไรกับคนอื่นหรือว่าเขาจะไปมีอะไรกับคนอื่นมันก็แปลกอยู่แล้วแหละสำหรับคู่ครองนะสำหรับคู่ผัวตัวเมียนะแต่บางทีอ่ะ ตามอีกมุมหนึ่งก็คือนายคิดว่าคือผู้ชายนะผู้ชายคือแบบว่าชัดเจนดีชัดเจนดีคือมีมีมีอะไรคือแบบว่าเออเปิดเผยนะเปิดเผยไม่ได้ไปแอบกินนะไม่ได้ไปแอบกินนะบางทีก็ บางทีมันก็ทำใจไม่ได้นะถึงจะแอบกินหรือว่าไม่ได้แอบกินบางทีมันก็ทำใจไม่ได้แต่แต่ถ้าให้นายอ่ะแสดงความคิดก็คือ แอบกินไปแอบกินน่ะ จะ รู้สึกสบายใจกว่าไหม <laughs> ไปแอบกินคือเราไม่รู้ไงเราไม่รู้คือเขาเขาเอาฝ่ายชายไปแอบกินนะเออบางทีเออนะเราไม่รู้เราก็มันก็ถ้าเราไม่รู้มันก็ไม่เกิดความระคายเคืองหรือว่าไม่สบายใจไงนะแต่ถ้าเรารู้อ่ะรู้ทั้งรู้ว่าผัวตัวเองเนี่ยจะไปมีอะไรคนอื่นเนี่ยบางทีมันก็ ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะทำใจไม่ได้นะบางทีเออนะนี่แหละคือความอ่าเขาเรียกอะไรพออยู่ด้วยกันแล้วบางทีอ่ะหกปีนะนี่ไออะไรตามในโพสต์คืออยู่ด้วยกันหกปีคืออาจจะเรื่องบนเตียงนะเรื่องบนเตียงเรื่องอย่างว่าคืออาจจะแบบว่า ไม่อ่าไม่ตื่นเต้นอีกแล้วไงไม่ตื่นเต้นเพราะมีลูกด้วยกันแล้วไม่ตื่นเต้นอีกต่อไปนั่นเองนะแต่ก็คืออ่าก็คือเขาก็คือทั้งสองคือยังอ่าเขาเรียกอะไรผู้ชายก็ยังแบบว่ายังรักษาสภาพของครอบครัวนะแล้วก็เปิดใจนะบางทีก็เปิดใจเออคุยกับภรรยานะว่าเออความต้องการของเขาอาจจะแบบว่า อาจจะ อยากจะแบบว่าไปมีอะไรกับคนอื่นแค่ไปมีอะไรกับคนอื่นนะคือแบบว่าแค่แค่ความสุขนะแค่ความสุขชั่วระยะเวลาหนึ่งนะก็คือเออนะไปซื้อกินไปหากินเอานู่นนี่นั่นว่ากันไปนะ แต่ก็คือมันก็แฟร์เออนี่คือมันก็แฟร์ถ้าถ้าฟังก็คือมันก็แฟร์คือไม่ใช่ว่าฉันอ่ะผู้ชายฝ่ายชายเนี่ยฉันขอไปมีอะไรคนอื่นนะแต่เธอมีไม่ได้อันนี้คือไม่แฟร์แต่เนี่ยคืออ่ะฝ่ายชายก็คือแบบว่า เธอก็ไปมีอะไรกับคนอื่นได้แต่ก็คือฉันก็ไปมีอะไรคนอื่นได้คือมันแฟร์แฟร์กันไงเขาก็เปิดโอกาสให้ทั้งสองนะคือแบบว่าอันนี้คือแฟร์แฟร์ในระดับหนึ่งนะแต่ก็มันไม่ใช่เรื่องปกตินะถ้าเป็นคนไทยถ้าเป็นคนไทยถ้าเป็นคนไทยฟังเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะแต่สำหรับฝรั่งเหรอมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องปกติแล้วนะบางแต่ส่วนใหญ่นะฝรั่งส่วนใหญ่คือเขาก็เปิดเผยไงเปิดเผยนะคือเขาอยากจะทำอะไรก็คือเปิดเผยเขาอยากพูดอะไรบางทีเขาก็เปิดเผยคือเปิดเผยคือชีวิตคู่คือต้องคุยกันนะต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ ก็มีอยู่หลายคู่เหมือนกันนะมีอยู่หลายคู่ที่แบบว่า เออมีสถานะเป็นผัวเมียนะแต่คือเขาก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์นะอย่างว่านะคือแบบว่าอาจจะมีแยกห้องนะแยกห้องนอนนะแต่คือรักษาของสภาพอ่ะของครอบครัวไว้คือมีลูกมีต้องดูแลนู่นนี่นั่นด้วยกันนะแต่คือเรื่องของอย่างว่าคือใครเธอจะไปมีฝ่ายอ่าคนไหนก็ไม่ว่าฉันจะไปมีก็ไม่ว่านั่นเองนะมันก็มีให้เห็นมันก็มีให้เห็นด้วยนะของอ่าเขาเรียกอะไร ไม่ใช่แต่ฝรั่งเลยนะคิดว่านะคือส่วนใหญ่ก็คือถ้าเออถ้าคุยกันนะคือยังรักษาสภาพของครอบครัวไว้นะคือแบบเออนะเขาคือคุยกันนั่นนั่นเองนะ นี่แหละบางทีมันก็แต่สำหรับอ่าเคสนี้นะแต่จริงอ่ะนะคือมันก็อึ้งไหม <laughs> มันก็อึ้งอะไรนะมันก็ เออนะยิ่งเราฟังแล้วก็คือเหมือนกับ อ่าหมดรักกันแล้วเออยังไงก็คือ <laughs> บอกเลิกไปดีกว่าไหมบอกเลิกแล้วก็ให้ต่างคนต่างไปกันดีกว่าไหมแต่ว่าคือเขาก็ยังคิดถึงอ่ะสภาพครอบครัวคือเพราะว่ามีลูกด้วยกันนั่นเองนะมีลูกด้วยกันนะคือแบบว่าเออนะฝ่ายชายก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้หมดรักตามเขาบอกตามตามเขาอ่าในโพสต์คือว่าก็ยังมีความรักด้วยกันนะแต่ว่าคือว่าคือต้องการที่จะไปมีอะไรที่มันตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นในเรื่องของ อ่าอย่างว่านะในเรื่องของอย่างว่านะบางทีอะเนาะเพราะว่าอะไรเพราะบางทีคู่รักกันแล้วบางทีอยู่เป็นสิบปีบางทีมันก็มีเป็นจืดจางนะมันจืดจางอย่างว่านะ อ่านายก็ อืมนะบางทีก็พูดยากเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของผัวเมียนะเรื่องของผัวเมียเรื่องของคู่ครองบางทีมันก็ แต่ก็ดีที่อ่ะเขาได้เปิดอกไงว่าเปิดอกเออเปิดอกแบบว่าคุยแบบว่าตรงไปตรงมาคุยตรงไปตรงมาว่าเขามีความต้องการแบบนี้นะเธอจะรับได้ไหมนะถ้าเธอรับไม่ได้คือถ้านายคิดว่าถ้าฝ่ายหญิงคือรับไม่ได้คือส่วนส่วน ส่วนใหญ่ก็จะรับไม่ได้อยู่แล้วนะรับไม่ได้นะบางทีมันอาจจะไปเขาเรียกอะไรอาจจะไปถึงเรื่องของการเลิกรากันก็ได้นะถ้าถ้าไม่ยอมรับนะนู่นนี่นั่นก็คืออาจจะนำไปสู่เรื่องของครอบครัวแตกแยกแล้วกันนะคือเพราะว่า มันอ่า เออนะคืออันนี้คือมันคือเขาเรียกอะไรจุดเริ่มต้นแล้วกันจุดเริ่มต้นของการของของความมาแตกร้าวเลยกันนะก็คือเออนะอันนี้คือมันก็พูดยากจริงๆนะเพื่อนๆค่ะพูดยากจริงๆเรื่องของผัวเมียนะบางทีก็พูดยากเพราะว่าเราไม่รู้ว่า อ่า อ่าจุดเริ่มต้นมาเป็นยังไงนะบางทีก็เรื่องบนเตียงมันเป็นยังไงนะเราก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่รู้เนาะเขาอาจจะแบบว่า อืมอาจจะไม่หวือหวาแล้วไงคือเราต้องเออเราก็ต้องแบบว่าปรับตัวเองแล้วกันนะถ้าเป็นฝ่ายหญิงคือปรับตัวเองนะเออปรับตัวเองถ้าปรับไม่ได้ก็โอเคยอมรับแล้วกันนะยอมรับเออยอมรับข้อเสนอแล้วกันนะคือมันจะได้แฟร์ๆกันนะดูซิว่า แต่มันก็คืออ่ามีเขาเรียกอะไรเป็นอ่ามีโอกาสมากที่จะเลิกรากันเนาะก็ขอเป็นกำลังใจนะอันนี้มันก็เป็นความคิดแปลกๆของฝรั่งไหมเออมันก็มีทุกที่ไม่ใช่แค่ฝรั่งนะอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของนายนะทุกคนทุกที่ทุกทุกชาติบางทีมันก็มีเรื่องแบบนี้นะแต่ก็ดีที่ฝ่ายชายก็คือพูดแบบว่าชัดเจนนะครับเพื่อนๆกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถมาเม้าท์มอยมาพูดคุยกับนายได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรานะแต่คือเอามาพูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ